สวัสดีครับ ยามแลง มาพ้อกับช่อง บ่าวเดนอีสานใต้อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวเดนได้บักหมี่มาครับ 5 กิโลครับพี่น้อง สุกจากต้นครับพี่น้อง สิเป็นบักหมี่หนังครับพี่น้อง แต่บ่าวเดน สิมานำ เคล็ดลับ ดีๆมาฝากพี่น้อง ว่าการปาดบักหมี่ พี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดเมื่อมีด ติดยางบักหมี่สิล้างทำความสะอาด ที่ง่ายที่สุด แบบยางบักหมี่บ่ติดกับมีด เดี๋ยวบ่าวเดนสิปาดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับบ่าวเดนก็ได้ปาดบักหมี่เสร็จแล้ว เบิ่งพี่น้อง ยางบักหมี่ติดมีด ยาง ผลขนุนเฮาล่ะครับพี่น้องติดมีด แต่บ่าวเดนสิมีวิธีง่ายๆ สิ ล้างมีดให้พี่น้องได้เบิ่ง วิธีของบ่าวเดนก็สิมี ไฟแช็กครับ ไฟแช็กพี่น้องก็น่าสิมีติดกระเป๋าเนาะครับ คันพี่น้องไปท่งไปนา มาบ่าวเดนสิสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ขั้นแรกเฮาไฟแช็กเฮาเนี่ยครับ ลนเลยครับพี่น้อง ลน ลนเลยครับพี่น้องประมาณ นาทีหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวเดนบ่ตัดต่อเลยครับคลิปนี้บ่าวเดนจะให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยครับ ว่ายางบักหมี่คือยางขนุนเนี่ย เฮามีแค่ไฟแช็กอันเดียวเฮาก็ เช็ดทำความสะอาดได้เลยครับ พลิกอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง ครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง เฮาก็เอาผ้ามา ลูดออกเลยครับพี่น้อง ลูดออกเลยครับ ผ้าเศษ ผ้าหยังก็ได้ครับ ผ้าเศษน้อยๆ เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่มีติดครับพี่น้อง สูตรบ่าวแดนนั่น พี่น้องเอาไปใช้ได้เลยครับ มีดเฮาก็งามคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวแดนก็มาแนะนำวิธีการล้าง การเช็ด มีดที่ติดยางบักมี่ ติดยางผลขนุนเฮานี่แหละครับ คันมีไฟเช็คอันเดียวก็เรียบร้อยครับ พี่น้องสามารถสิชมคลิปบ่าวแดนได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกทาง YouTube ช่องทางที่สองทาง Facebook Fanpage บ่าวแดนอีสานใต้ครับ คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ